สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องโรงเรียนต้องขังตอนที่1เรื่องราวเกี่ยวกับนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่มีปัญหากับทางบ้าน จนต้องถูกส่งเข้ามาอยู่รวมกันในโรงเรียนประหลาดพิลึกกึกกือ ทั้งกฎแปลกๆและการเรียนแปลกๆ แถมยังเจอครูประหลาดๆอีกด้วย โดยทุกคนจะต้องอยู่ให้รอดในโรงเรียนนี้ให้ครบถึง3ปี ถึงจะออกไปได้ และในโรงเรียนแห่งนี้ก็ยังมีสถานที่ลับกับเรื่องราวบางอย่างซ่อนอยู่ แถมยังสั่งห้ามนักเรียนทุกคนรักกัน เรื่องของหัวใจจะห้ามกันได้ไหม ใครจะได้คบกับใคร ทุกคนจะเอาตัวรอดในโรงเรียนแห่งนี้ไปได้ไหม เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าโฮมสคูล โรงเรียนนี้ตั้งอยู่กลางป่าห่างไกลเต็มไปด้วยกฎแปลกๆมากมาย และจะรับสมัครนักเรียนทุกๆ3ปี แถมรอบหนึ่งรับไม่เกิน 13 คนเท่านั้น วันนี้เป็นวันรับสมัครของนักเรียนรุ่นที่ 6 และผู้ปกครองต้องทำการสอบแข่งขันแทนลูกตัวเอง เพื่อที่จะเข้าเรียนที่นี่ให้ได้ พ่อแม่ทุกคนที่ตั้งใจสอบเพื่อให้ลูกเข้าโรงเรียนนี้ได้ ก็เพราะลูกๆของเขาเป็นเด็กมีปัญหา อยากให้โรงเรียนเปลี่ยนลูกๆของพวกเขาเป็นคนใหม่ ต่อให้ค่าเทอมเป็นล้านและสอบยากขนาดไหน พวกเขาก็พร้อมที่จะจ่าย แต่ก็ยังมีนักเรียน2คนที่สอบชิงทุนได้จากทั้งหมด 1,000 คนในรุ่นนี้ด้วย หลังจากคัดเลือกนักเรียนทั้ง 13 คนแล้ว ทางโฮมสคูลก็จัดงานเลี้ยงเล็กๆ เพื่อต้อนรับนักเรียนทุกคน แม่สาวคนนี้เธอชื่อว่ามากิ เป็นเด็กกำพร้าที่สอบชิงทุนได้ ส่วน2คนที่หน้าตาเหมือนกันอย่างกับใช้คาถาแยกร่างนี้ เขาชื่อว่าเมฆกับหมอก เป็นฝาแฝดที่ไม่ค่อยจะถูกกันสักเท่าไหร่เถียงกันไปทุกเรื่อง ด้วยความที่คนนึงเป็นคนจริงจังเรียนเก่ง แต่อีกคนแทบจะไม่เอาอะไรเลยในชีวิต และแซวคนอื่นไปทั่ว ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกันเรื่องความอลังการของงานเลี้ยงนี้อยู่ ก็มีเด็กเวรนิสัยแย่คนนี้เขาชื่อว่าฮิวโก้เดินเข้ามา บอกกับทั้งคู่ว่าเขาไม่เห็นจะถูกใจงานเลี้ยงเลย อย่างกับปาร์ตี้เด็กประถม คนที่เดินแจกขนมกับเด็กๆทุกคนอยู่นี่ เขาชื่อว่าครูพ่อบ้าน มีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยทั้งหมดของโฮมสคูลแห่งนี้ แม่สาวอารมณ์ดี friendly เธอชื่อว่าไว้ เธอเห็นมากิเงียบๆไม่กล้าหยิบขนมอยู่คนเดียว ไว้ก็เลยเดินไปหยิบขนมมาแบ่งมากิด้วย แล้วก็แนะนำตัวเองให้รู้จัก ระหว่างนั้นเองอยู่ๆหนุ่มผมหยิกใส่หมวกไหมพรม ก็พูดขึ้นมาถึงส่วนประกอบของขนมปังที่เขากำลังจะกิน ทำเอาทุกคนที่ยืนอยู่งงเป็นไก่ตาแตกเลย พอหนุ่มคนนี้เขาชื่อว่าเป็นหนึ่ง เขาค่อนข้างไม่สมประกอบมีอาการเดอเดอดาดาขี้กลัวไปซะทุกอย่าง ผ่านไปสักพักก็มีชายผมขาวกับผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา ชายผมขาวคนนี้ชื่อว่าอามีนเป็นเจ้าของโฮมสคูลและผู้หญิงที่ตัวติดท่านอามีนอยู่ตลอดเวลาก็คือ headmaster หรือเรียกง่ายๆว่าครูใหญ่นั่นเองท่านอามีนมากล่าวสุนทรพจน์แสดงความยินดีกับทุกคนที่สอบผ่านเข้ามาเรียนที่นี่พอพูดจบไฟก็ดับทำเอาทุกคนมองหน้ากันเลิ่กลั่กมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นทันใดนั้นเองก็เริ่มมีคนสลบล้มลงกันไปจนหมดเช้าวันต่อมามากิได้สติฟื้นขึ้นมาเป็นคนแรกหลังจากทุกคนโดนวางยาสลบมากิถามครูพ่อบ้านว่าจะพาพวกเธอกับเพื่อนไปไหนครูพ่อบ้านก็ตอบแค่ว่าไปโฮมสคูลมากิก็เลยปลุกให้ทุกคนตื่นหลังจากนั้นไม่นานรถบัสก็มาถึงโฮมสคูลพอดีพอลงจากรถก็เจอท่านอามีนกับครูใหญ่ยืนรออยู่ทุกคนพากันโวยวายใหญ่ว่าทำอะไรกับพวกเขาพวกเขาไม่อยากจะอยู่ที่นี่ครูใหญ่บอกกับทุกคนว่าถ้าท่านอามีนไม่ได้ถามอะไรก็ห้ามตอบอะไรทั้งนั้นฮิวโก้เด็กเวรกับยีนก็เลยบอกว่าเขาจะไม่อยู่ที่นี่แถมทำท่าจะเดินออกไปอีกด้วยครูพ่อบ้านก็เลยขวางเอาไว้แล้วบอกว่าถ้าไม่หยุดเขาจะทำโทษฮิวโก้และยีนก็เลยยอมกลับไปที่แถวท่านอามีนบอกว่าทุกคนต้องทำตามกฎโรงเรียนนี้อย่างเคร่งครัดถ้าใครไม่ทำตามจะถูกทำโทษและกฎข้อแรกทุกคนห้ามใช้มือถือภายในโฮมสคูลครูใหญ่สั่งให้ทุกคนเอามือถือมาเก็บใส่กล่องทันทีทุกคนก็เลยต้องยอมทำถึงแม้ว่าหน้าตาจะไม่เต็มใจก็ตามกฎข้อที่2คือนักเรียนทุกคนจะต้องนอนพร้อมกันและห้ามออกจากห้องหลังเวลาและตื่นนอนตามเวลาที่กำหนดนี่นักเรียนหรือค่ายทหารกันแน่กฎข้อต่อไปทุกวันเสาร์อาทิตย์นักเรียนต้องช่วยกันทำอาหารกินเองแต่วันจันทร์ถึงศุกร์โรงเรียนจะทำไว้ให้หลังจากที่ทุกคนใช้ชีวิตอยู่ในโฮมสคูลมา 2-3 วันแล้วบางคนก็เริ่มชินแต่บางคนก็ยังปรับตัวไม่ได้ท่านอามีนก็เรียกทุกคนให้มารวมตัวกันที่โต๊ะกลางห้องประชุมของโรงเรียนเพื่อชี้แจงสิ่งต่างๆว่าต้องเรียกครูทุกคนว่า master พร้อมกับบอกกฎข้อที่ 5 ว่าห้ามทุกคนเข้าไปในเขตป่าเด็ดขาดเพราะมันอันตรายมากได้ยินแบบนั้นนักเรียนบางส่วนก็เชื่อฟังมากจบประชุมปุ๊บก็วิ่งมาที่ประตูทางเข้าป่าทันทีโดยมีแกนนำชื่อฮิวโก้และก็ยีนไว้ออกความเห็นว่าต้องใช้ทางออกทางป่าเพื่อหนีออกจากที่นี่ทุกคนก็ไม่รอช้าเปิดประตูวิ่งใส่เกียร์หมาออกกันไปทันทีโดยที่ไม่รู้เลยว่าท่านอามีนและมาสเตอร์ประสาทกำลังแอบดูผ่านกล้องอยู่มาทางฝั่งคนที่ทำตามกฎเชื่อฟังมาสเตอร์อย่างดีพอหนุ่มสูงยาวเขาดีคนนี้เขาชื่อว่านายเขาแนะนำตัวเองกับมากิและก็ทักทายทิเบตหนุ่มที่ยืนขวาสุดทั้ง3คนคุยกันเรื่องทำไมถึงอยากเข้ามาเรียนที่นี่ในหนึ่งในนักเรียนทุนก็บอกว่าเขามาเรียนเพื่อแม่ส่วนมากิก็บอกว่าทำเพื่อตัวเองเพราะว่าเธอเป็นเด็กกำพร้าไม่มีปัญญาไปเรียนที่ดีๆแต่ก็คงมีที่นี่ที่ค่าเทอมเป็นล้านและเธอสอบชิงทุนได้ระหว่างที่ทั้ง3คนคุยกันอยู่ก็มีประกาศดังให้นักเรียนทุกคนมารวมตัวกันที่ห้องประชุมตอนนี้ด่วนพอมาถึงที่ห้องประชุม มากิไนและทิเบตก็งงว่าทำไมห้องเหลือกันแค่6คนหายไปไหนกันหมดเป็นหนึ่งก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นคนอื่นหนีออกข้างนอกกันหมดแล้วสาวสองคนที่ยืนข้างเป็นหนึ่งเธอชื่อว่าเพลงและบิวทั้งคู่มีนิสัยคล้ายๆกันเป็นคนอ่อนโยนไม่ชอบความรุนแรงแถมยังขี้กลัวอีกด้วยครูใหญ่เดินเข้ามาแจ้งกับนักเรียนที่เหลืออยู่ว่าตอนนี้เพื่อนๆหนีออกจากโฮมสคูลแล้วก็เป็นการทำผิดกฎข้อ 5 ทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกันโดยการไปตามเพื่อนกลับมาให้ได้ในกับทิเบตที่ได้ยินแบบนั้นก็งงมากเพราะว่าพวกมาสเตอร์บอกเองว่าในป่าอันตรายและทำไมยังให้พวกเขาเข้าไปอีกครูใหญ่เลยบอกว่ากฎข้อที่6ทุกคนต้องรับผิดชอบทุกอย่างร่วมกันและเป็นหน้าที่ของผู้นักเรียนที่จะไปตามเพื่อนกลับมาทางฝั่งของแก๊งที่หนีไปทางป่าหลังจากเดินกันมานานจริงใจหนึ่งในผู้หญิงที่หนีออกมาก็ขอพักก่อนเพราะว่าเธอไม่ไหวแล้วแต่ฮิวโก้ก็ไม่ให้พักเพราะว่ากลัวพวกมาสเตอร์จะตามมาทันทุกคนก็เลยต้องเดินกันต่อส่วนทางแก๊งเด็กดีก็เดินตามหาตะโกนเรียกไปทั่วแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากคนอื่นๆเลยมากิก็เลยเสนอให้แยกกันตามหาเป็น2กลุ่มเพราะตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วโดยที่เพลงบิลและนายไปด้วยกันส่วนมากิเป็นหนึ่งและทิเบตจะไปอีกทางหนึ่งด้วยความรอบคอบของเป็นหนึ่งเขากลัวจะหลงเลยทำสัญลักษณ์เอาไว้ที่ต้นไม้ตัดมาที่แก๊งที่หนีไปป่าเหมือนว่าเสียงแตกออกเป็นสองฝั่งเพราะว่าทางฝาแฝดเมฆกับหมอกอยากกลับไปโรงเรียนเพราะว่าป่ากำลังมืดแล้วแต่ฮิวโก้มันก็ด่าว่าพวกใจกากถ้ากลัวที่หลังก็ไม่ต้องมาตั้งแต่แรกได้ยินแบบนั้นเมฆก็ถึงกับของขึ้นเลยใส่ฮิวโก้ไปหนึ่งหมัดแบบคมๆจนเพื่อนต้องเข้ามาห้ามแล้วก็แยกกันไปคนละมุมเมฆก็เลยบอกว่าเขายืนยันที่จะกลับโฮมสคูลใครจะไปกับเขาก็ให้ตามมาฟูจิแม่สาวห้าวถักเปียก็เลยไปกับเมฆและหมอกด้วยไวฟ์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยเดินตามเมฆไปติดๆระหว่างที่ทั้ง4คนกำลังหาทางกลับโฮมสคูลแต่เดินแล้วก็หลงจนอยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนร้องแหกปากดังมาจากในป่าไว้ที่ได้ยินแบบนั้นก็กลัวมากพาฟูจิเมฆและหมอกวิ่งหนีสับตีนแตกกันเลยทีเดียวแต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่เพราะมาเจอกับแก๊งของมากิเป็นหนึ่งและทิเบตเข้ามากิที่เห็นทุกคนทำหน้าตาแตกตื่นก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นไว้ก็เลยเล่าว่าพวกเธอได้ยินเสียงคนร้องเหมือนถูกทรมานอยู่ดังมาจากทางนู้นมากิก็เลยไปพิสูจน์ว่ามันคือเสียงอะไรโชคดีที่ทิเบตห้ามเอาไว้ก่อนว่าให้กลับโฮมสคูลกันก่อนเพราะว่าขาฟูจิมีแต่แผลมากิก็เลยเห็นด้วยแต่ก็เกิดปัญหาขึ้นอีกแล้วเพราะไม่มีใครจำทางกลับโรงเรียนได้เลยเป็นหนึ่งที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้เวลาเฉิดฉายทันทีบอกกับทุกคนว่าเขาแอบทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้วเขาพาทุกคนกลับถูกแน่นอนไว้ที่เห็นแบบนั้นก็ชมเป็นหนึ่งว่าเก่งมากๆแล้วทุกคนก็กลับมาถึงโรงเรียนได้จริงๆพอมาถึงครูใหญ่ก็ให้มาสเตอร์แพรพรพาคนที่หนีป่าไปดูแลในห้องพยาบาลและบอกให้ทั้ง3คนตามคนที่เหลือไปต่อเพราะว่ายังกลับกันมาไม่ครบทั้ง3คนพยายามให้เหตุผลว่าในป่าตอนนี้มันมืดและอันตรายมากอยากให้มาสเตอร์ไปช่วยหาแต่ครูใหญ่ก็ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นพูดแต่ให้ไปตามหาเพื่อนมาให้ครบมันคือกฎ ทั้ง3คนก็เลยต้องยอมเข้าป่าไปอีกรอบ โดยรอบนี้ไว้ก็จะขอไปด้วยอีกคน เพราะว่าเธอคือต้นเหตุที่หนีเข้าป่าไปเหมือนกัน ตัดมาที่ฮิวโก้ ยีนและจริงใจ ทั้ง3คนก็เดินหลงกันไปมา จนมาเจอซากอะไรสักอย่างเหม็นเน่ากลิ่นโชยอยู่ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงคนแหกปากเหมือนโดนทรมานดังขึ้นอีกแล้ว ฮิวโก้กับยีนก็ตัดสินใจวิ่งหนีแบบไม่รอจริงใจเลยแมนจริงๆ และทันใดนั้นเองจริงใจก็สะดุดขอนไม้จนล้มขาพลิกเข้า แต่โชคดีที่แก๊งของมาจิมาช่วยไว้ได้ทัน ทุกคนกำลังจะเดินกลับโฮมสคูล แต่ขณะนั้นเองครูพ่อบ้านก็เดินเข้ามา พร้อมกับบอกว่าเจอครบทุกคนแล้ว เขาจะพากลับโฮมสคูลเอง ตัดมาที่ห้องประชุมทุกคนพากันนั่งเพลีย เหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่าง ท่านอามินก็เลยเฉลยว่าจริงๆแล้วเขาคอยเฝ้าดูและติดตามทุกคนอยู่ตลอดเวลาที่เข้าไปในป่า ที่เขาทำไปเพราะว่าต้องการที่จะสั่งสอนให้ทุกคนรู้ว่าบ้านไม่ใช่สถานที่แต่คือมิตรภาพที่ทุกคนต้องคอยดูแลและรับผิดชอบกันและกัน แถมยังบอกอีกว่าวันนี้ให้แยกย้ายกันไปพักผ่อน พรุ่งนี้จะเป็นการเปิดเทอมวันแรก ระหว่างที่มากิกำลังเดินไปที่ห้องนอน เขาก็เห็นรูปของประธานรุ่นแต่ละรุ่นติดอยู่ไว้ด้วย เธอเดินดูไปเรื่อยๆจนไปเห็นรูปประธานรุ่นที่4เข้า ชายที่อยู่ในภาพนี้ชื่อว่าลันเป็นพี่ชายของเธอเอง เธอนึกย้อนกลับไปตอนเด็ก พี่ลันพาเธอมาที่บ้านเด็กกำพร้าและสั่งไว้ว่าห้ามบอกใครว่าเธอชื่อลัน แถมยังเปลี่ยนชื่อเป็นมากิให้อีก พร้อมกับให้สร้อยรูปตัวอาติดมาไว้ ลันบอกให้มากิดูแลตัวเองดีๆ เขาจะรีบกลับมารับพร้อมกับสั่งเสียไว้ว่าต่อให้อะไรจะเกิดขึ้นห้ามไปที่โฮมสคูล แล้วลันก็เดินจากไป ภาพตัดกลับมาปัจจุบัน มากิเอาสร้อยออกมาแล้วก็จ้องรูปลันอยู่แบบนั้น ทันใดนั้นเองท่านอามินก็เดินเข้ามาถามว่าดูอะไรอยู่ มากิก็เลยแกล้งถามว่าคนนี้คือใคร ท่านอามินก็บอกว่าเขาคือลัน ลูกศิษย์คนโปรดที่สุดของเขาเอง เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะ จบลงไปแล้วสำหรับนักเรียนต้องขังตอนที่1 เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย